สวัสดีครับ ขออนุญาตส่งงานโปรเจกต์ Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ ของทันสวัสดิ์เพชรนะครับ Glock สิบเก้า Gen สี่ กระบอกนี้เคย modify กับทางร้านเราไปเรียบร้อยแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มาคราวนี้อยากจะตกแต่งไกเดิมนะครับ ให้สามารถลงแข่งขันในงานตำรวจได้นะครับ ก่อนอื่นก็ได้ได้ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เช็คดูไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ หันไปในทิศทางปลอดภัยยิงทิ้งครับ Glock สิบเก้า Gen สี่ กระบอกนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ หลังจากที่ modify กันไปครั้งหนึ่งกลับมาครั้งนี้ modify อะไรเพิ่มนะครับ อันแรกครับ ปัดมันชุดลั่นไกด้านในทั้งหมดนะครับ ปัดมันเข็มสมอใช้สมอเดิมทำเป็นสมอปัดมันมนนะครับ เปลี่ยนสปริงเข็มใช้สปริงเข็มรุ่นใหม่ สี่ ปอนด์ของทาง Wolf นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นของใหม่จริงๆ เพิ่งส่งมานะครับ ชุดไกนะครับ ใช้ไกเดิมทำเป็นไก Black Wolf นะครับ สามารถปรับระยะได้นะครับ ใช้ Housing เดิมทำเป็น Extreme Trigger Stop นะครับทำให้ระยะเดินไกสั้นลงนะครับทำมาเพื่อแข่งขันนะครับ อันนี้แข่งขันในรูปแบบสายหมกนะ สายหมก <laughs> ต้องประมาณแบบนี้นะครับ มาดูระบบปฏิบัติการกันนะครับ ขึ้นลำนะครับ จับไกสังเกตดูนะครับ ระยะ take off สั้นมากครับ ตั้งไว้แบบเพื่อแข่งขันนะครับ ยกปืนเข้าแนวเล็ง นิ้วเข้าโกร่งไกนะครับ แตะไกเลยนะครับ แตะไกเดินไกครับ เนียนๆครับ คืนนิ้วระบบนิรภัยยังคงอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จับไกนะครับ เดินไกครับ ไกนิ่งๆ เดินไกสั้นๆครับ ลบความเป็นกล็อกออกนะครับ เหลือแต่ความเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ ไกเดินนิ่งๆ เนียนๆครับ ยกผลประโยชน์ให้กับสมอแต่งนะครับ แล้วก็ housing คืนไกสั้นนะครับ แล้วก็ตัวไก Black Wolf ด้วยนะครับ มาดูน้ำหนักไกกันดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ connector เดิมนะครับ connector เดิม ห้า ปอนด์ด้วยนะครับ น้ำหนักไก สี่จุดสี่ สี่จุดห้า ปอนด์นะครับ ทำมาเพื่อแข่งขันครับ แต่น้ำหนักไกไม่ลงไปมากครับ จับปืน ชักปืนออกจากซองเข้าแนวยิง จับไกสังเกตดูว่า smooth มากนะครับ จับไกเดินไกครับ คืนไกทำมาเพื่อแข่งขันแบบนี้นะครับ สายหมกนะครับ เน้นน้ำหนักไกที่ สี่ ปอนด์กว่าๆ เพื่อรองรับกระสุนที่หลากหลายเหลือเกินบ้านเรานะครับ เดี๋ยวมีสับแตกมั่งไม่แตกมั่งนะครับ ก็ใช้น้ำหนักไกลักษณะแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งตัวคนยิงยิงมาเยอะแล้วนะครับ สังเกตดูตัวปืนนะครับ จากนี้ขออนุญาตส่งงานครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ